ฟูมูลทำไมยังยืนยันจะมาวันนี้
มันมันเป็นความท้าทาย
อ่าฮะ
มันจะมันตรงที่ว่าเราได้เห็นอะไรต่างๆ
ครับ
Open Water เรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้
อ่า
ไอเนี้ยคือสิ่งที่เราประทับใจ
ผมนี่กังวลอยู่นะเพราะว่าหลายๆท่านเขาปรารถนาดีมากบอกว่าไม่มันอันตรายระวังด้วย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ทะเลก็คือทะเลลงไปน้ำก็คือน้ำแตกต่างกันแค่กลางวันกลางคืนเองครับ
อือฮึ จริงๆแล้วว่ายกลางคืนเนี่ยครูวสันต์มีความรู้สึกกลัวไหมตามจริง
ไม่มีนะ
ทำไมทำไมหลายๆคนครูวสันต์คิดไม่เหมือนคนอื่นเขา
นะ
คือเขาเขาคนทั่วทั่วไปอ่ะอันนี้คนทั่วไปนะฮะ เขากลัวเขาเป็นกังวลว่ายกลางคืนนะ ทำไมครูวสันต์รู้สึกแบบปฏิเสธหน้าตาเฉยเลยแบบแบบ
ผมว่า
ไม่กลัว
กลางคืนกลางวันมันก็มันก็น้ำเหมือนกัน
อ่า
ต่างกันแค่ท่านนิสัยมองไม่เห็นแต่นั้นเอง
อ่าฮะ
ทะเลก็คือทะเลนะแถมทะเลกลางคืนน่ะสบายดีครับหนึ่งคือคลื่นมันแรงแค่ไหนเราก็ไม่เห็นว่ามันคลื่นมันแรงนะแถมอากาศไม่ร้อนเย็นสบาย
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ มากันแล้วพักพวก <laughs>
ตามเลยเดี๋ยวเลนทุ่นเขียวแล้วเลนทุ่นสีแดงแล้วกลับเข้ามาเราได้วิวก็ด้านโน้น เพราะตรงนี้มันไม่มีอะไร ตรงนี้